ศูนย์เหยี่ยวราตรีกรุงเทพ วันที่ 31 ตุลาคม 2568
ได้ตู้เย็น ก็จะได้ทีวีของเขา
จะเดินไปสวนเพลิน ไปตรวจเลือด ตามหมอนัด ตามองเห็นแล้ว แต่ยัง ตอนนี้ไกล แจ๋ว ที่ ล้ม ถนนส่วนบุคคล แล้วป้ายสงวนลิขสิทธิ์หายไปไหนแล้ว <laughs> ใครมันเอาออกไปไหน
อ๋อ ป้ายไอ้ที่สติใช่ไหม เลยเอาเป็นส่วนบุคคล
สติเขาเอาออกเหรอ อ๋อ ไม่สงวนลิขสิทธิ์ เดินไปสวนเพลิน ดูที่เดินไหวไหม ไหวอยู่แล้ว ไปไหนแถม <laughs> ไปไหน
อ๋อ เดินไปดักดูรถ
ไปหาลูก
ฮะ
เดินไปไหน
ไปดักดูรถผักรถอะไรมันยังไม่มา
แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหน
อยู่เนี่ย
ก็อยู่นี่เหรอ
จ้า
อยู่กับลูก
จ้า
อ๋อ เนี่ย คนเนี้ย รับจ้างซักเสื้อผ้า ให้ผมตั้งแต่สมัยผมมาอยู่เนี่ย เดือนละ 300 สมัยก่อน ผมไม่เคยซักผ้าเองเนี่ย ตั้งแต่ทำงาน ตั้งแต่เรียนแล้ว สมัยเรียนก็จ้างเขาเดือนละ 100 สมัยทำงานเดือนละ 300 แล้วก็มามีเมีย นี่ที่นั่งเล่นของ ชุมชนซอยนภาศัพท์แยก4ซื้อลอตเตอรี่สักใบเลย
ต่อไป
อ๋อนี่ก็ปล่อยพระ